ดูดูลูกนี้ครับแดงๆเลยนะครับ ฉ่ำๆเลยนะครับเนี่ย แกะเลยเนาะ ให้กินได้ปะนี่
กินได้
กัดเลย ดูครับเพื่อน ขาวผ่องเป็นยองใยเลยนะครับ
赤い目を覚えてる。空も言わず飛び出したウサギ。
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งแต๋มนะครับวันนี้เรามาบุกสวนเงาะครับที่จันทบุรีนะครับมาเบิงมาเบิง มีแต่หมากใหญ่ๆเชีย นี่ ชื่อไร่อะไรผมจำไม่ได้นะครับ มาเดินดูกันก่อนครับเพื่อนๆมีแต่หมากใหญ่ๆ ดูดูลูกนี้ครับแดงๆเลยนะครับ ฉ่ำๆเลยนะครับเนี่ย แกะเลยเนาะ ให้กินได้ปะนี่
กินได้
กัดเลย
Hello, motherfucker.
ดูครับเพื่อน ขาวผ่องเป็นยองใยเลยนะครับเนี่ย นวลอองตอง หวานจ่วย แซ่บไร ไทยสมีน้ำเนี้ย มาถือน้ำมา มาเมีย อันนี้ต้นมังคุดนะครับเห็นป่ะพี่ดัก
แม่นครับ
ยังไม่สุกนะครับ หืม อืมโอ้โอ้โอ้ ตากล้องเปียกแล้วนะครับ ดูครับเพื่อนๆ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะครับ แซ่บ อันนี้ อันนี้ก็ต้นมะขุดอันมะเงาะเพื่อนกันไหมบ่
ใช่มังเงาะ
อันนี้เงาะพันธุ์อะไร
<laughs> มันจะกลายเป็นมังเงาะ
เป็นมังเงาะไปแล้วนะครับ เนี่ยทั้งพ่วงไปเลยครับเพื่อนๆลูกหนึ่งไม่พอนะครับไม่จุใจ
อันนั้นมันเป็นอะไร
เฮีย มีเพียนิดหน่อยแต่ว่าไม่โดนลูกนะครับถือว่าโอเคได้อยู่นะครับ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มากๆเลยครับเพื่อนๆ
One hour later.
นี่เราก็จะ นี่เราจะทำการ เก็บเงาะแล้วนะครับดูนี่ครับ ได้เป็นถุงเลย น้องได้หรือยัง ได้หน่วยหนึ่งนี่กินปะครับ กินกินให้ตั้งแต่แกให้ บ๊ายบายกล้อง
น้ำแบบนี้ก็แกงามนะ
นี่ ดูเนื้อครับเพื่อนๆเนื้อขาวดีแห้ง ขาวแห้ง ขาวมากๆเลย
ทำไมต้องเขิน
นี่ครับเพื่อนๆเงาะใหญ่
อยู่ค่ะ
อืม ดูครับดูเนื้อ
หวานมากเลยนะคะนี่
หวานแห้ง แซ่บ เรียนผ้ายางทั่วไหม
เดี๋ยวนะ
แตงเก็บเอาไหม
เอาตายแล้วฉันฆ่าแต่ท้ายคลิปแหม ก็วางสาร อ้วนคือใจร้ายแท้แห้ง อ้วนบอกว่าผู้ใดบ่เก็บผู้นั้นบ่ได้
นี่ครับเพื่อนๆเข้ากับ เราก็เดินดูไปก่อนนะครับ นี่ เงาะใหญ่มากเลยครับนี่ ดูครับผม เงาะโรงเรียนหรือ <laughs> มังเงาะนะครับ <laughs> ลูกใหญ่มากครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมกินให้ดูอีกนะครับ ขออนุญาตกัดครับผม ดูเนื้อครับเพื่อนๆขาวมากเลยครับเพื่อนๆอือหือ อือหือ น้องแพงต้นนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายช่องอย่างช่องอย่างบอกเพื่อน ช่องอย่างช่องนี้ช่องติ่งแต๋ม เอาถ้าพี่แต๋มยางเบิ้งได้เร็ว นี่ นี่ ไหน
แต่มีต้นโกโก้ด้วย
ใส่ต้นโกโก้ใส่
ลูกไปยัง บอกว่าเอาน้ำไม่ละล้างมือเนี่ย
ไหน
น้ำมาล้างมือ
ไปหาพี่นัทเร็วหาพี่หาพี่นัทเร็ว
ไปเลยลูกไปเลย
โอเคครับเพื่อนๆนี่เฮาอยู่มายางไปเบิ้งต้นโกโก้ด้วยครับ อันนี้บอกพี่นัทต้นโกโก้ เส
อันนี้ต้นอย่าง
อันนี้ต้นหมาก
ต้นนางต้นโกโก้อยู่ใส่
ไหนพี่นัท นี่บ่ เนี่ย
Two thousand years later.
โอ้นี่ครับเพื่อนๆต้นโกโก้นะครับเนี่ย ใส่หมากมัน
เห็นสีเหลือง
หมากดำๆนะบ่ มันสุกไปนะ นี่หมากสุกๆว่าพี่
หมากสีเหลือง
ไหนตรงไหน
ตรงนี้
เออเดินไปดูเร็ว เด็ดได้วะพี่นัท เย่ มีลูกโกโก้ด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับ โอ้โหต้นโกโก้นะครับเพื่อนๆ เขาเอาไปทำช็อกโกแลตนะครับต้นอันนี้ อยู่จันทบุรีปลูกได้นะครับเพื่อนๆมันชอบความชื้นต้นโกโก้ น้องแพงได้กินไป ได้กินเงาะไป
ไม่กินแล้ว
ได้กินแล้วอันนี้ต้นนี้ยัง เนี่ย เนี่ยแม่นหมากเหลืองๆหมากสีเหลืองๆต้นอะไร
ต้นโกโก้
ต้นนี้ยังกว่า
ต้นโกโก้
ต้นโกโก้เอามาทำอะไร
เอามาเฮ็ดเป็นช็อกโกแลต
เอามาทำเป็นช็อกโกแลตนี่นี่ครับลุงเรียกเห็นปะ กินปะเอาอยู่ปะบ่บ่เอาแล้วครับกินแล้ว โอเคครับเพื่อนๆเราก็ ไปเดินดูอีกสักรอบก่อน เดินดูอีกสักรอบก่อน มา นี่ไปกับน้อง
ไปตามพี่นัทก่อนนะจ๊ะ
ไปตามพี่นัท ครับส่วนมากจะเป็นเงาะนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นสวนเงาะ เงาะโรงเรียนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับไม่รู้
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ
โอ้โห เดี๋ยวดูต้นโกโก้ต้นนี้ครับเพื่อนๆ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ
อันนี้มันคืออย่าง
นี่ต้นหมากๆโอ้โหเพื่อนๆครับ ดูครับเนี่ย ลูกโกโก้นะครับลูกใหญ่มากเลยนะครับ
Oh my god wow
นี่ลูกหนึ่งนะครับ ที่เขามาทำเป็นช็อกโกแลตนะครับเพื่อนๆโอ้โหลูกนี้แต่ว่าแห้งแล้ว
แต่มาต้องมีความ
เออจะขามาดิ ลูกใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆนี่น้องเห็นบ่ลูกใหญ่บ่
เป็น
อืม
ใหญ่
ลูกใหญ่ไหม
ไง
โอ้โหหมดแล้วนะครับเพื่อนไป
แต่มันนี้มันคืออหย่างอ่ะ
อันไหน
อันเนี้ย
ต้นหมากรากหมากครับผม
ตลาดมา
รากต้นหมากหมากข้ามไปได้ปะ
ต้องกระโดด
เออได้ปะอ๋อ หนึ่ง
เราต้องตก
แล้วต้องมาตก เอา ถามมา เหยียบตรงนี้เลย หนึ่งสองฮึบเออข้ามได้
ปาก
ครับผมเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เอ้ยผมขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ พี่แต่ว่าลูกนี้สุกแล้วครับเพื่อนๆ นี่ สุกสีเหลืองนะครับสุกแล้วครับนี่ จะเป็นโกโก้ที่สุกแล้วนะครับอันนี้พร้อมจะเอามา ทำเป็น ช็อกโกแลตแล้วนะครับ อันนี้หมากอีหยังอ่ะน้องถือหมากอะไร
มักทุเรียนเรา
หมาก อีหยังก็
ทุเรียนเรา
หมากทุเรียนเรากินได้บ่
บ่ได้
กินบ่ได้
แม่น้ำจันทร์
ถ้ากินหมากทุเรียนเอามันจะเป็นอีหยัง
สีตาย
มันจะชิตา
เห็นแม่น้ำจันทร์อ่ะ
ฮะ
เห็นแม่น้ำจันทร์
น้ำไปใส่
นู่น
อืม เราไปเบิ้งแม่น้ำกัน
ระวังร่มระวังร่ม
<laughs>
แม่น้ำเห็ดนี่
มาเดินดูเร็วๆเร็ว รอด้วยรอพี่แต้มด้วย โอเค
แม่น้ำจันทร์ไม่นี่น้ำตก
อันนี้เป็นต้นนี่อย่างนี้ลูกเหล็กพี่น่าต้นอะไรนี่ อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าบ่มีหมาก เพิ่นตัดไปเบิดแล้ว
จันไม่ได้น้ำตก
โอ้โห
แต่มาเบิ่งนั่น
ไหน
นั่น
ตรงไหนว้าว ตรงนั้นมีอะไรอย่าง มีน้ำตก ต้องไปเรียนวะเรียนน้ำวะ
บอก
กลัววะ
กลัว
กลัวน้ำเตี๋ย หรือเป็นตะยาน นี่ก็สุดไร่แล้วนะครับเพื่อนๆ ไร่ไม่ใหญ่แต่ว่าประมาณร้อยกว่าต้นเนาะสองสามร้อยต้นได้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆผมก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับช่องติ่งแต๋มนะครับ ช่องนี้อย่างก็น้องบอกคนนี้เร็ว
ติ้งแต้ม
ฝากกดไลค์กดติดตามน้ำเด้อว่า เอาบอกคนเร็ว
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องติ้งแต้ม
น้ำเด้อครับ
นั่นเลยครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย